ครับวันนี้พบกับช่างเหน่งอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามา รีวิวชม City นะฮะสองพันสิบเจ็ด ตัวกุญแจแท่งนะครับรีโมทลูกค้าคือมีปัญหานะครับช็อตนะฮะกดไม่ได้ ก็เลยแวะมาร้านช่างเหน่งนะครับทำรีโมทใหม่พร้อมฝังชิป เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ก่อนเราจะไปดูข้างในเดี๋ยวเรามา test ฟังก์ชันเปิดท้ายกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ นะครับ เปิดท้ายนะครับ ตึกแล้วนะครับ เรียบร้อยอ่ะจากนี้เราเข้าไปดู ในรถนะครับ ครับรีโมทเดิมนะครับของลูกค้านะครับ ก็คือไฟแดงค้างนะครับอาการช็อตนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับมันช็อตยาวเลยนะครับอย่างนี้ กล่องรถเราจะร้อนนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้น ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็แนะนำเลยทำตัวใหม่เลยนะครับ นะฮะทำตัวใหม่เลยนะฮะ test เลยนะครับ ล็อกครับปลดล็อก นะครับ ล็อก ปลดล็อกตัวเปิดท้ายเรา test ให้แล้วนะครับตอนนี้เรามา test ระบบ ชิปนะครับนะฮะหรือ immobilizer ที่ทำให้รถสตาร์ทนะครับ ลองสตาร์ท test เลยนะครับ เรียบร้อยครับ โอเค นะครับตัวนี้ New City นะครับสองพันสิบเจ็ดรีโมทเดิมช็อตนะครับแก้ไม่หายนะฮะ นะฮะก็ใช้บอร์ดใหม่นะครับของทางร้านเลยนะครับ เปิดได้ทุกฟังก์ชันไม่มีค้างนะครับ ร้านนะครับเนี่ยอยู่ติดกันเป็นย้อภูไทยนะครับนะฮะร้านอยู่ตรงนี้นะครับเยื้องๆกันจะเป็นเดอะพิซซ่านะครับ สอบถามมาก็ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หก เก้า สี่ สอง หก สาม นะครับอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม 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 นะครับตัวนี้รอรับได้เลยนะครับนะฮะทุกรุ่นทุกแบบนะครับนะอันเดิมเสียอันเดิมหาย อันเดิมช็อตกดไม่ได้ใช้ไม่ได้นะฮะแวะมาเลยนะครับพร้อมดัดแปลงเป็น พับเก็บได้สวยงามนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ กุญแจรีโมท แบบฝังชิปพับเก็บได้ในตัวนะครับเรียบร้อยตัวนี้ก็เอาถ่านออกเลยนะครับตัวเดิมไม่งั้นเดี๋ยวระบบจะช็อตอีกนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ